สวัสดีครับด้วยครับกับหมิงขั้วโลกกลับมาอีกแล้ววันนี้ฮะบอกเลยวันนี้เนี่ยเรากลับไปหากินกับเซเว่นอีกแล้ว เพราะว่าพอดีวันนี้เดินผ่านเซเว่นแล้วเจอตรงนี้ทุกคนแล้วคิดถึงมากจำกันได้ไหมทุกคนครับผมตัวนี้ฮะเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตที่แบบว่า
ที่แบบว่าโคตรสามเหลี่ยมอะนะ
มึงอย่าไปดูรูปทรงอันนี้มันคือช็อกโกแลตรุ่นเก่ามันจะมีกิ้งๆอยู่ข้างในนะครับคือเราจะพยายามเอาเม็ดเนี่ยเอาให้มันอยู่ในตาหรืออะไรสักอย่างอยู่ในจมูกให้เป็นขี้มูกของตัวอะไรสักอย่างในนี้นะครับทุกคนเราก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ยถ้างั้นคอนเทนต์นี่ดิของเล่น
อืม
เก้าสิบ ในเซเว่นคือขนมพวกนี้เนี่ยที่ผมหยิบมานะคุณผมมีเรื่องราวนะครับคือมันเป็นของเล่นตั้งแต่สมัยผมยังเด็กๆเลยย้อนไปประมาณ
ครับ
ยี่สิบ ปีก่อนในเซเว่นถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีขายแต่ตัวแพ็คกงแพ็กเกจเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเด็กๆที่เข้ามาดูใหม่อาจจะคิดว่าเฮ้ยแม่งคือขนมใหม่มันไม่ใช่ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดโปง
เออ
มันคือทวิงเจงโก้นะผมก็ลืมชื่อไปแล้วแต่ว่าที่จำได้เพราะว่าจุดเด่นลักษณะของสินค้าตัวนี้ทุกคนครับผมบอกเลยว่ามันจะมีเขาเรียกว่าของเล่นที่แบบมันสุดๆในชีวิตเลย
อืม โอ้โหโคตรมัน
คือถ้าในนี้คุณจะเห็นว่ามันมีมันมีปูอยู่
อ่า
คุณต้องเอาอีเม็ดเม็ดเขาเรียกว่าเม็ดสาคูเนี่ยลงไปในตาปูให้ได้ เวลาจุดผิดพลาดทุกคนที่จะเกิดขึ้นได้กับสินค้าตัวนี้นะฮะเวลาที่ตอนเด็กๆเราซื้อเนี่ย
อ่า
ดึงออกมา
อ่าอย่าทำอย่างนั้นนะ
อย่านะถ้าเกิดว่าดึงอันนี้ออกมาแล้วมันไม่หลุดออกมาทั้งช็อกโกแลตนะ
อ่า
มึงไปเลยนะทีเนี้ยแดกยากเลยนะคือคุณต้องทำให้มันแน่ใจว่ามันไม่มีรอยหยักนะครับผมนะครับวิธีการอ่าต้องออกมาอย่างนี้นะคือโอ้โหสวยอืม
อืม
perfect มากวิธีกินนะครับผมอย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโง่จริงๆอ่า
โอ้ อืมอ่า เฮ้ย แหมตัวนี้นะรสชาติเหมือนอาลฟี่นะทุกคนครับอร่อยไหมคุณแคปคุณลองกินดิ โอ้โหแกะยากว่ะ
โอ้ให้มันอยู่กับไม้มันก็ดีอยู่แล้วล่ะ
โอ้โห เออกว้างมาข้างหน้านะคุณแคมป์เนี่ยเราจะมาวันนี้มาด้วยกันนะฮะบอกเลยว่าฮากันครึ้มคือแต่ก่อนที่คุณแคมป์ไม่ออกมาเนี่ยเพราะว่าคุณแคมป์ไปเรียนการเล่นมุกมาก่อนจัดไปหนึ่งไป
สมมุติช่องเราเนี่ยก็จะเป็นช่องที่เหมือนรีวิวของแล้วก็พอรีวิวออกมามันก็จะดูชั่วๆ
กูว่ามึงไปอยู่หลังกล้องเหมือนเดิมเลย
<laughs> แต่ทีนี้ไม่เป็นไร
อ่า
คนดีคนชั่วมีอยู่ทั่วไปแต่คนที่คิดถึงเธอมีผมคนเดียวเฮ้ย
โหนั่นนะผิดด้วยสัส จินนี่บอลนะตัวนี้ทุกคนครับผมเคยกินกันไหมแต่ก่อนเนี่ยตัวนี้ฮิตมาก
อืม
เวลาไปร้านพวกแบบร้านขายของชงของชำเนี่ย
อ่า
มันจะอยู่ในโหลคือคุณต้องดูดีๆนะเพราะว่าบางอันที่อยู่ในโหลเนี่ยแม่งเหมือนแบบตัวฟอยล์มันหุ้มไม่หมดอะตัวฟอยล์มันหุ้มช็อกโกแลตไม่หมดอะและทีนี้มันก็ทำให้แบบเลอะเทอะนี่แล้วมือกูเลอะช็อกโกแลตเลย
อ่า เห็นว่าวะตรงเนี้ย
เห็นปะ แกะออกมาแล้วก็แบบเป็นเม็ดอย่างเงี้ย รสชาติเดียวคล้ายๆกับอันนี้นะ
อันนี้ดูอร่อยกว่า
หรอเพราะมันเหมือน
อืม มันหวานกว่า
มุ่งไปหวานเลยอันนี้จะมีความแบบอ่ะมีความช็อกโกแลตหน่อย
อืม อืม
เต็มสิบไปเท่าไหร่ตัวนี้
เก้าเลย
โอ้โห
คุณห้าแหละ
เก้าจุดห้าแล้วกันเก้าจุดห้า
อ่าเก้าจุดห้า กล่องนี้กล่องยาวๆใหญ่ๆโอ้โห
อ่า ว้า คุกกี้อาร์เซนอล
อ่า
คือแต่ก่อนเจอบ่อยมากหลายๆคนมันอาจจะเจอมีมว่าแบบเฮ้ยมันคือคุกกี้อาร์เซนอลที่โอ้ทุกคนกลัวเวลาปีใหม่หรือการจับของขวัญอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะกลัวคุกกี้อาร์เซนอลมากเพราะว่าแบบได้บ่อย
อ่า อืม
นี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ มีประมาณหกแบบแล้วแบบแต่ละแบบผมว่าคุณชอบกินแบบอันนี้แน่เลย
ถูกต้อง
อ่าตัวนี้เนี่ยผมก็ชอบที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันกรอบแล้วก็รสชาติเหมือนกันหมดเลย <laughs> แต่มันมีความแบบเออน้ำตาลกรอบ
อืม อืม
texture มันดี
ใช่
งั้นลองชิมกันเลยดีกว่า มีความมะพร้าวเหรอ
เหมือนทองม้วนเนาะ
ที่รู้เอาวะกูไม่ชอบไหนสุดรู้ป่ะ
ไม่เท่าไหร่
อันนี้ <laughs> มันเหมือนมันแดกยากอ่ะตัวเนี้ย
มันเหมือนเจอเจอมาเยอะแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออใช่
อืม
ลองลงมาก็อันนี้อันนี้มันเหมือนกับเอออร่อยหวานๆแต่ตัวนี้มันเหมือนเนื้อมันจะเนียนกว่าทุกตัวป่ะถ้าตัวเนี้ย อืมตัวนี้เป็นเนยนมว่ะเออเอ้ยรสชาติไม่เหมือนกันนะตัวเนี้ยออกแนวมะพร้าวใช่ไหมตัวที่เราชอบ
อืม อ่า
อันนี้จะเป็นเนยนมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลองดูนี้อันนี้รสชาติอะไรวะแต่ก่อนไม่เคยมานั่งพินิจพิจารณา อันนี้ออกแนวคุกกี้ธรรมดาทั่วไปอันนี้จะออกเป็นแนวเนยนมหน่อย
อืม
อันนี้มะพร้าว
อ่า
พอละไม่เอาละกินละ
<laughs>
โอ้โหตัวนี้ตำนานจริงๆนะฮะแล้วกูตื่นได้ทำไมกูเป็นคนซื้อมาอ๋อเปล่าเปล่าเปล่าทีมงาน
อ่า
อีมินอีมินชอบมากบอกพี่หมิงอยากเห็นว่ะคือหนูเกิดไม่ทันน่ะว่าแบบช่วงยี่สิบปีก่อนน่ะของกินในเซเว่นน่ะมันมีอะไรขายตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนจนถึงปัจจุบันบ้าง
อ่า มิ้นนี่อายุสี่ขวบเองนะ
ใช่แล้วมึงซื้อมาได้ไง <laughs> ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วงประมาณแบบป หก ป ห้า ป สาม
อืม
เอาปไหนดีวะ
ประมาณปปสองแล้วกันเป็นเป็นวัยที่พ่อแม่เริ่มปล่อยให้เราเข้าไปเซเว่นเองแล้ว
อ่ะปสองเลย ใช่แต่ยังกลับบ้านเองไม่ได้นะตอนนั้นน่ะคือเขาต้องมารับบ้านกูนี่แบบออกจากหน้าโรงเรียนอะเลี้ยวซ้ายถึงเลยกลับเองไม่ได้นะเคยกลับเองวันนั้น
อ่า อ่า อ่า
โดนตีกูโดนตีวะแม่ตีหมิงทำไมแม่บอกกูไม่ได้ตีที่มึงกลับบ้านเองนะ
อ่าฮะ
กูตีที่มึงจะนั่งรถป๋องหาพ่อมึง <laughs> มันจะถึงมันออกมาถึงก็ถึงแล้ว
เออ
<laughs> เป็นหมีโคล่าดู
อืม
เป็นหมีโคล่าจริงแล้วเวลากินบ่อยๆเนี่ยพอเหลือประมาณก้นขวดอ่ะมันจะเริ่มเปียกแล้วข้างในอ่ะเหมือนกับว่านิ้วเรามันเปียกแล้วพยายามแดกอ่ะกินกันเลยตัวนี้รสชาติเป็นไง โอ้โหเหมือนเดิมเลย
อันนี้แบบโคล่าโคล่านะ
เออโคล่าหวานเปรี้ยวคุณให้เท่าไหร่ตัวนี้
ผมให้เจ็ด
ตัวนี้ผมให้ แปดจุดห้า แล้วอยากให้ทุกคนได้ลองเพราะว่ามันมันซาบซ่านดิ
อืมมันซาบซ่าน
อ่า ไปอันดับต่อไปเลยว่ะโอ้โหอยากเอาตัวที่มันคิดถึงคิดถึงไปดิอีมินมันรู้จักไหมเนี่ยว่าของดีๆเป็นไง
โอ้ยเด็กพวกนี้นี่ตีให้เข็ด
อือหือจะตีก้น
เออตีหลังเลยกระชากแขนแล้วทุบหลัง
โอ้โห โอ้โห อันนี้สไตล์กูสมัยก่อน <laughs> นี่ฮะบิ๊กบูมตัวนี้จำได้ไหมบิ๊กบูมคือแต่ก่อนมันจะเป็นแค่อันเดียวขายแค่นี้แพ็กเกจใหม่มันรวมหมดเลยเว้ยก็กดสามบาทเองมั้ง
ประมาณ สามถึงห้า บาทอันนี้
เออใช่อ่ะขอกินสองเม็ดแล้วกันตัวนี้เป็นรสชาติที่แบบสตรอเบอรี่
อ่า
แต่บิ๊กบูมนี่รสชาติเหมือนเดิมเลยนะ
หอมหวานนะ
มีกลิ่นโคลาแล้วก็กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับผม แล้วก็กลิ่นส้ม
อืม
ส้มไม่มีนี่หว่าโคลาแล้วก็องุ่นองุ่นจะขอเวลาให้มันเคี้ยวให้มันแบบว่าให้มันน้ำตาลมันแตกมาก่อน <laughs> เยี่ยมอะไรหมดวะ โอ้โหน้อย ว่ากินน้อยไปกินน้อยไปเราทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว
ตอนนั้นเราอาจจะยังเด็กๆอยู่ไงลิ้นเรามันยังเล็กอยู่
อ๋อลิ้นเรามันเล็กชอบชอบอร่อยผมให้ แปดจุดเจ็ดสาม
โอ้โหบัตรทศนิยมเยอะจังนี่
เออ
ผมให้เอาแบบเลขกลมๆเลยนะ
อืม
ศูนย์
เอา <laughs> อ่า
เก้าให้เก้าให้เก้าเพราะว่ารสชาติเขาหอมหวาน
อ่าอ่าไม่ทันแล้วคือเดี๋ยวมึงมีหมายสารมาแล้วมึงโดนแน่
มีโอ้
โอ้โหเยลลี่พิซซ่า
อ่า
นี่ตอนเด็กๆเนี่ยต้องแอบกินคนเดียวนะคือถ้ามึงเห็นเพื่อนเพื่อนมึงเห็นเมื่อไหร่เนี่ย
อืม
มึงเคยดูหนังซอมบี้เกาหลีป่ะ
อ๋อ
สมมติว่ามึงลองแกะ
อ่ะ เฮ้ย
นักคลินกินอะไรอ่ะขอชิ้นหนึ่งดิ
อย่าไปบอกใครนะ
เออเออเออ
เฮ้ยกินเงียบๆแอบแอบแอบ
ไม่บอกใครไม่ เราจะได้แบบแบ่งกันสองคน
อย่าอย่าให้ใครรู้
คือถ้าบอกคนอื่นเนี่ยกูก็โดนแบ่งน้อยแต่คือแบบกู กูจะแดกคนเดียวแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาแบบว่ากินเลยตัวนี้
อันนี้อร่อย
อืม
หอมแป้งเขาหอม
ตรงนี้ให้สิบผมให้ เก้าจุดสองแปดสี่
ผมให้สิบ
อันต่อไปมา
นี่
จอลลี่สติ๊กตัวนี้ฮะบอกเลยว่าช่วงแบบอายุประมาณสักป สี่ ป ห้า ก็ยังมีขายตอนนั้นผมป สี่ ป ห้า ก็ยังมีขาย
อืม
ณปัจจุบันก็ยังมีขายนี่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 จำได้ไหมนี่เป็นหมีคุณดู หมีนะหมีแดงอันนี้เนี่ยผมจำอันนี้ได้ตัวนี้เป็นม้าลายที่แบบพอเห็นหน้าแล้วคุ้นตามากทุกคน อ่ะ
อันนี้ยีราฟไม่ใช่เหรอ
เอออยู่แล้ว
<laughs> ม้าลาย
เป็นอย่างนี้ฮะข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนซูกัสสี่เหลี่ยมนะเออแล้วคิดถึงแม่ตัวนี้แล้วกัดได้กัดได้ ใครจะ อืมหอม
อืม
คือใครสายอมก็อมนะฮะหรือใครสายกัดก็กัดส้มเขาก็ส้มส้ม
แต่อันเนี้ยรสชาติมันคุณเคยกินคุปปี้คุปปี้เปล่า
ต้องเห็นภาพ
ที่เขาบอกว่าแท่งตรงเด็กเคี้ยวนุ่มๆหักได้แต่ไม่งอ
รสส้มอร่อยจริงว่ะแล้วองุ่นเป็นไง
องุ่นก็อร่อย
ต้องสิบแล้วล่ะ
เก้าจุดห้า
อือหือผมมาให้ไปเหมือนกันนะเป็นเป็น
อือหือ
เก้าจุดเจ็ดสองเก้า แล้วกัน อิโตอิโต ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกินอร่อยเหลือและไม่เคยเหลือเฟือ
ผมว่าอันนี้มันปักกิ่งนะเออ
เอาเหรอ เขาบอกว่าแต่ก่อนมันคือเป็นลูกอมที่มีสอดไส้สองชั้น
อืม
นะฮะคือสองชั้นยังไงเดี๋ยวเราแกะให้ดู เนี่ยดูดิเห็นป่ะ
โถ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเช็ดเลนอีกอ่ะนี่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 ชั้นๆอย่างนี้เห็นป่ะ
สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะผมว่ามันมันจะคล้ายๆกันเนี่ยไอ้สองตัวนี้จะคล้ายๆกันแต่อันเนี้ยสีเขียวอ่ะมันจะมาแปลกกว่าหน่อยๆอ่า
ใช่ เป็นมิ้นมิ้นหน่อย อ่าอ่ะลองกินตัวนี้มันเป็นแบบแนวเย็นๆใครที่ชอบแนวเย็นๆน่ะจะมา อืม
สดชื่นนะเนี่ยเนาะ
ตัวนี้สดชื่นแล้วก็ได้ความเคี้ยวด้วย
อืม
พวกเด็กร้านเกมชอบซื้อกินพวกเนี้ย โอ้โห
โอ้โห
ลิงป๊อปตัวนี้นะบอกเลยว่าตำนานที่ยังมีลมหายใจฮะกินเมื่อไหร่นิ้วเหนียวมือเหนียวทุกวันแต่เด็กๆหน่อยแล้วก็มีปัญญาซื้อแค่แหวนของเล่นไง เป็นแฟนกันนะ แบ่งกันเหรอ ก็ก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบใสๆนะมันเป็นเหมือนเพชรมากกว่านี้แต่อันนี้มันเป็นแบบมันเป็นแบบเหมือนเป็นนมนมมากกว่านะฮะเต็มสิบแค่เท่าไหร่อ่ะกูลองกินดิ
อืม <laughs>
มาต่อครับมาต่อครับ
งั้นเจอนี่หน่อยเป็นไงล่ะ โอ้
โอ้โหอาบาคัสตัวนี้ฮะอันนี้ก็เก่าใช่ไหม
อืม
แต่ก่อนน่ะอยากกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อเพราะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม แพงสมัยก่อนไม่ไม่ค่อยมีตังค์แม่ให้เงินโรงเรียนวันละพัน ตัวเม็ดๆแบบนี้นะครับผมไป เนี่ยมันแทงกันได้ถ้าเสียวแล้วตัวนี้
ผมให้แปดมันก็อร่อยนะกรอบ
อืม
กรอบนอกนุ่มใน
อืมหวานเจี๊ยบเลยอร่อยดี
อืม ตัวนี้ตัวนี้ผมจะเก็บไว้
โอเค <laughs> อีนี่ชอบแดง ผมให้เจ็ดแล้วกัน
<laughs> อืม
โอ้โห เอ็กโอ รสอะไรเนี่ยมันพึ่งมะนาว
ชามะนาวกับกาแฟผมเห็น เอ็ก โอ อ่ะทำให้ผมนึกถึงคุณยายผมคุณยายผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นคนญี่ปุ่นนะนะเขาก็จะสอนเราเสมอแหละผมก็จะแบบน้ำตาไหลตลอดเลย
อืม ทำไมวะ
ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง
อื
พูดภาษาญี่ปุ่น
ม อ๋อ
<laughs> อากินแล้วเหรอ
อืมตรงเนี้ย
อย่างไวอ่ะ
โอ้มันเป็นอะไรที่แบบ
สดชื่น
หอมชาด้วยเปรี้ยวๆด้วย
อืม ตัวนี้เก็บไว้ฮะ
เก็บไว้ไว้อร่อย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 เต็มสิบเท่าไหร่ฮะ เอ็ก โอ
เต็มสิบผมให้สิบเลยอันนี้
อ่ะผมให้สิบด้วย
โหอันนี้อะไรเนี่ยซองใหญ่ซะด้วย
กูซื้อมาเยอะเนาะ
โอ้โห
โว้ แม่
แป้งหวานทั้งนั้นเลย
ต่างชาติฮะชาวต่างชาติเซี่ยงไฮ้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกินอร่อยเหลือและอร่อยเหลือเฟือ
นั่นมันปักกิ่ง
เซี่ยงไฮ้ร้องไงวะ
ลองปัง
ลองเหลา มันเลยโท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 สิ่งปักเยา จำได้อยู่นิดเดียว นี่ตำนานที่ยังมีลมหายใจทุกวันนี้ยังมีขายอยู่
อันนี้คือไม่รู้ว่าเราโตขึ้นหรือว่าขนาดมันเท่าเดิมอยู่แล้วเพราะว่าตอนเด็กๆเรารู้สึกว่ามันมันใหญ่
มันใหญ่หรือว่ามือมันเล็กทำให้องค์ประกอบมันดูใหญ่พอโตขึ้นมือใหญ่แม่งเลยเล็กลงควยก็เล็กลง
<laughs>
อร่อย
อืม
กินกาแฟตอนเช้านะอันสิบกูให้ เก้าจุดเก้าแปด จัดมาฮะตัวต่อไป
ฮึบ โอ้โห
โอ้โห
อันนี้อันนี้
ใจแอนคาปิโกคาปูริโก
คาปูริโก
รสช็อกโกแลตตัวนี้จะมันมีรสสตรอเบอรี่ด้วยแต่ว่าจริงๆตอนเด็กๆผมจำได้ว่ารู้สึกมันใหญ่กว่านี้
อืม เอามา อ่าใช่อันเนี้ยแล้วมันก็แล้วมันก็จะมีขนาดที่เล็กกว่านี้อีก
ใช่ไหม คุณว่าไส้มันอยู่ถึงข้างล่างปะวะ
ถึงถึง
จริงเลยเหรอ
เขามีเขาเต็มใส่มาเต็ม
จริงเหรองั้นกูว่าเราเอามีดมาผ่าครึ่งดูไหม ได้งั้นเรามาพิสูจน์กันเลยดีกว่าผ่าครึ่งแม่งเลย
อย่าตัดนิ้วตัวเองก็พอ
โอ้โหผมโดนไปแล้ว
เห็นเห็นคุณชอบบางทีก็เอากรรไกรไปตัดนิ้วตัวเองบ้างหรือว่าแบบโยนมีดแล้วก็จับฝั่ง
กูไม่ได้โยนมันจะหล่น
<laughs> อ่า
พอมันจะมีดจะหล่นวันนั้นมีดเฮียนี่แหละมีดนี่แหละกำลังจะหล่นกูลืมไปไงกูรู้ว่ากูกูออกกำลังกายกูไวมากคว้าปั๊บโอ้โหเฮีย
เออ เอาเหี้ยมีดนี่วะ
แม่งเข้าเนื้อเลยมันเลยเป็นดาบที่แบบเป็นมีดคู่กายอะที่แบบมันกินเลือด
อืมเขาเรียกว่าสังเวยเลือด
เออโอ้จริงว่ะคุณ
น่า
เต็มเลยฮะคือไส้เต็มเลยนะครับผมของจริงว่ะอ่ะงั้นลองกิน
อืม อืม
มันเป็นอะไรที่กูริโก้กูริโก้
กุริโกะเขาเขาเข้มข้นอ่ะ
อืมอร่อยว่ะเหมือนได้ช็อกโกแลตมาเต็มๆแท่งเลย
ใช่
จอลลี่แบร์ตัวนี้ มีมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะนี่สำหรับนี่มันมีหลายสีเท่าเดิมเลยสีเหมือนเดิมเลยผมชอบกินสีผมชอบกินสีเขียว
โอ้โห งั้นผมเอาสีม่วง
เออไปแล้วรูปร่างมันเป็นหมีนะนะ
เออ สีม่วงกับสีเขียวเนี่ยสุดยอด
อืม ใช่สีแดงแม่งเยอะเกิน
สีเหลืองผม
เยอะเท่าไหร่
ผมเบื่อ
อืมเฮ้ยวันนี้เราได้หมีแฝดด้วยนะเนี่ยมันติดกันของแรนะครับผมของแรนะอันนี้เก็บใส่
ใส่กล่อง
อืมเรียกแมวละเดี๋ยวเดี๋ยวมดขึ้น <laughs> ช่วงนี้มดเต็มบ้าน
ต้องลดลดประชากรมดหน่อย
เออ แล้วสิบเท่าไหร่ตัวนี้
เต็มสิบผมให้เจ็ด
ทำไมได้เจ็ดอ่ะจอรี่แบร์นะเว้ย
เขาให้สีเขียวมาอันเดียวไง
อ๋อ โอเคงั้นกูให้แปดแล้วกัน
เออทำไมอ่ะพอได้กินสีเขียว
<laughs> ตัวนี้นี่ใครที่ไปเที่ยวบ่อยๆเนี่ยจะได้โดนแจกมาไว้แบบว่าก่อนออกจากร้าน
บางทีตามพวกร้านบุฟเฟ่อะไรเงี้ยเขาก็แจกนะ
ใช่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 เนี่ยมันจะเป็นห่อๆอย่างงี้ทุกคนเนี่ยจำได้ปะ เดี๋ยวเวลากินก็คือแบบ นี่ปุ๊บ
คอโลฟินซี
อ่าคอลลาฟินซีเม็ดเป็นใสๆเว้ยอย่างงี้
อืม
เห็นปะใสๆอย่างนี้นะทุกคน
แล้วรสชาติเขาแบบ เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะหวานสดชื่นหอม
หวานสดชื่นใสๆแบบหลังจากกินชาบูเสร็จปุ๊บก็เม็ดหนึ่งอ่ะกำลังดีโหครบรอบห้าสิบปียังมีขายอยู่เลยนี่เขาเรียกว่าตำนานจริงแก่จริงตัวนี้
อืม อืม โอ้โห แล้วแก่แก่
เยอะจังวะ
โอ้โห
โอ้โหซี อะไรเนี่ยเซี่ยงไฮ้เหมือนกัน
เซี่ยงไฮ้เหรอ
มันอย่างละเซี่ยงไฮ้อะลูกอมรสบ๊วยคือแต่ก่อนถ้ามีแบบระหว่างโอเล่กับรสบ๊วยผมเอากินโอเล่
อืม โอเล่
โอเล่
ใครอมโอเล่ โฆษณาโฆษณา
อ๋อโอเล่ ไม่รู้ใครจะไม่รู้วะไอ้โง่
โฆษณามันไม่ใช่อย่างนี้นะ
เอาเหรอลูกอมเนี่ยแล้วมันจะเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้อย่างนี้ผมจำได้
ดอกไม้แบบสัญลักษณ์ญี่ปุ่นนะนะ
อ่าเป็นดอกอันนี้มั้งดอกลั่นทมอ่ะฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นนะโอ้แม่เจ้าดอกลั่นทม เคยดมเช้าเย็น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมดมเด็ดเด็ดดมดมเด็ดสมเสร็จจมเป็ดเด็ดดม
มีสมเสร็จด้วย
<laughs> เนี่ยรสบ๊วยดั้งเดิมเลยใครชอบก็คือชอบเลยเต็มสิบก็เท่าไหร่
เฮ้ย เต็มสิบวันนี้ผมให้สิบอยู่แล้ว
ผมให้มันแปดแล้วกัน
อืม
ชื่อชื่ออะไรวะ
ทินนี่ใช่ไหม
ทินนี่
ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีหรือเปล่านะเขาจะเป็นเป็นกล่องเป็นกล่องกระดาษ
เป็นกล่องกระดาษเออใช่แต่ก่อนเป็นกล่องกระดาษป่ะ
ใช่
แล้วเป็นแบบถาดๆป่ะวะผมจำได้เป็นถาดๆแล้วหยิบเป็นแผ่นๆออกมาตรงกลางเป็นไส้ช็อกโกแลต
เป็นถาดถาดครับ อันนี้อันนี้ผมซื้อกินบ่อยกันอยู่
ตัวนี้ เหรออุ่นรวยนี่
ต้องรวยด้วยเหรอวะ
<laughs>
ผมสิบให้สิบอันนี้
มันมันหอมหวานนะอืม
อืม
แต่ก่อนยังไงก็ยังอย่างนั้น แต่ก่อนยังไง วันนี้จะยังคงเหมือนเดิมตรงนี้ทอมมี่ติดฟันกันชิบหาย
อ่า
นั่งนั่งไปโอ้โหแค่
<laughs>
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยา
<laughs> แต่ก่อนนะ
โตะอืม
เอามือล้วงโอ้โห
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติ
ตัวนี้มันเป็นทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วมันมีขายมานานแล้วตั้งแต่เด็กมันก็มีขายอยู่ตัวนี้ประมาณช่วงผมแบบป สามอ่ะแล้วก่อนนี่จะใส่ไว้ในกระเป๋านักเรียนพอดี
เอาคุณพกไปโรงเรียนเลยเหรอ
ใช่เวลาผมเรียนผมอะไรแล้วเวลานั่งนั่งอยู่ก็แบบ เริ่มเริ่มหยิบไม่ได้เริ่มคอเสื้อนี่ไหลไปถึงไข่อะ
อะไรมัน
แล้วเพื่อนก็แบบ กูไม่บอกใครขอขอไปหนึ่งขอ
<laughs> ตัวเดิม
ไม่ไม่เกี่ยวกับมึง
แต่ตัวนี้รสชาติแต่ละอันเขาเขา
เอกลักษณ์
แตกต่างกันนะไม่ใช่แบบว่าพอกินกินไปแล้วมันแบบเหมือนกันไม่ใช่
ใช่เต็มสิบเท่าไหร่ตัวนี้
เอาไปหกแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ค่อยได้ซื้อกินอ่ะ
โอ้โหคุณแดกแต่ของคนรวยเนี่ยอันนี้มันห้าบาท
ใจ เออ
เออ
ยี่สิบก็ไม่ค่อยรวยแล้วแหละโอ้โหแหม นี่ฮะโอ้โหของใหญ่โอ้
โอ้มัชเมโล่ไมไมดี้ไมดี้ตัวนี้ไมดี้เป็นยี่ห้อตัวเก่าๆเลยนะตัวนี้
อืม
แต่ก่อนต้องรสนี้เลยช็อกโกแลตโอ้ยนี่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  อ
แล้วไส้ไส้เขามาเป็นก้อนจริงเลยเนี่ย
ืม อืมอืมอืมใครเป็นสายที่แบบว่า ชอบแบบพวกมัชเมลโล่อย่างเงี้ยต้องจัดเลย
อืม
อืมเหมือนเริ่มเลย จะหมดยังนะ
ยัง
โอ้โห ซื้ออะไรเยอะแยะวะ เฮ้ยเสียง
งูหางกระดิ่งหรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ยระวังนะระวังนะเป็นงูมีพิษกัดตาย
นี่
โอ้โห ตัวนี้นะครับผมนกหวีดมีแถมนกหวีดในตัวนะเขาบอกเป็นชื่อ whistle ตัวนี้ก็คือเป็นโคล่าเม็ดละเอียดละเอียดเหมือนทรายจำได้ไหมนะฮะตัวนี้ จะกินก็คือเลื่อนมาอย่างนี้แล้วเทออกจากตรงนี้อ่ะลองชิมรสชาติกันก่อนนะแม่นะเป็นเม็ดเม็ดป่งๆอย่างนี้ว่ะเนี่ย
เหมือนอาหารปลานะ
เออเหมือนอาหารปลาซากุระนะฮะ กรอบ
เปรี้ยวๆนะ
เปรี้ยวๆหวานๆรสชาติคล้ายๆไอ้โคล่าเมื่อกี้ที่สำคัญมันมีนกหวีดให้เป่าด้วย
นี่
โอ้โหตัวนี้เป็นตำนานที่แบบของแท้เป็นเยลลี่รสกับผีเสื้อแต่ก่อน ตัวนี้โอ้โหอร่อย
อันนี้จะชอบอยู่ตรงพวกเคาน์เตอร์จ่ายตังค์
ใช่แต่ผมชอบยี่ห้อนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม
อะไร
มันแข็งดิแล้วมันมันเคี้ยวมันดิ
จริงเหรอ ผมว่ามันดูแบบผมว่ามันดูต่างประเทศดีนะอันเนี้ย
เออใช่มันดูต่างประเทศมันเคี้ยวมัน
อืม
เนี่ยอะไรก็มันเคี้ยวมันแล้วมันหอมนะจริงๆอ่ะ
อืม
อืมสิบคะแนน
ตัวนี้ยังอร่อยเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ชอบ texture อ่ะมันเหนียวเนี่ย
อืม
มันเคี้ยวสู้ฟันเนี่ย
มันหนึบหนับ
น้ำสิบเท่าไหร่
เอาไปสิบเลย
อือหือเจ็บปวดมาก โอ้โหขนมมะเขือเทศทุกวันนี้ก็ยังเป็นซองแบบนี้
ของ ของดีคู่คนไทยมาช้านานอยู่ทุกที่
F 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 แต่ก่อนเนี่ยแต่ถ้าเกิดแบบถ้ามองอะผมซื้อเลนะตัวนี้ไม่ค่อยซื้อ
อ่า
แต่แต่ชีวิตนี้ก็เคยซื้ออยู่นะฮะ
แต่มีทุกที่นะเนี่ยนะ
อืม
ร้านไหนก็มี
ทุกร้านโชห่วยชอบขาย
อืม
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ของดี
แล้วแบบ การดูดนิ้วเนี่ยเป็นอะไรที่แบบศิลปะเลยนะ ไม่มีรสชาติมะเขือเทศ
เค็มเนอะ
ขมครีม
อืม นี่แน่นอนอยู่แล้ว
เท่าไหร่ครับ
เอาไปสิบเลย
ผมเอาไปสิบด้วยนะตำนานนะครับผม
อืม
อันนี้ต้องเปิดขวดก่อนนะก่อนกินอ่ะเป็นโค้กนะครับจอลลี่โคล่า
ตัวนี้สุด
สุดแล้วแบบอร่อยจริงนะครับเป็นเยลลี่ที่ทำเป็นเหมือนเป็นแบบขวดโคล่า นะฮะแบบมันมีความซ่ามีน้ำโค้กอยู่ข้างในอะไรเงี้ย
แล้วเขามีผงโรยนะตรง texture เขาเนี่ยโอ้โหพลาดไม่ได้เลยนะ
โอ้โหจริงเวลากินเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยต้องแบบทำเป็นเปิดฝาขวดก่อนต้องต้องกัดปากขวดก่อน
อ่า อ่า
อืมเปิดขวดแล้วแล้ว
อ่าทำเป็นเปิดขวดหน่อย
แล้วก็กินได้อะไรเงี้ย อือหือ แต่เราก่อนชอบแบบกัดกินทีเล็กๆตัวนี้ยังไงก็เวลาเรียนจะต้องมีอ่ะติดกระเป๋าเลย
เนี่ยเวลาง่วงๆอะนะ
อือหือ
กินปุ๊บแล้วก็หลับต่อได้เลย
ใส่จมูกอ่ะสองข้างอ่ะแล้วนั่งเนี่ย ทำให้ทรมานจะได้ไม่หายง่วง
อืม
เต็มสิบผมให้สิบ
ผมให้แปดแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ลิ้นผมชาไปหมดแล้วตอนนี้
<laughs> มันไม่เกี่ยวเหี้ยอะไร
นี่
โอ้โหตัวนี้ เขาเรียกว่าผู้ชายนะชอบมาทำเป็นแบบทำเป็นแบบอยากทาลิปสติกตัวนี้เขาเรียกว่าริงอะไรวะ
Push Pop
อันนี้ push pop นะแล้วก็เปิดมาแล้วก็แทงนิ้วออกมาอย่างนี้
อ่ะฮะ
อีแต่อีตรงเนี้ยแกะยากนะครับ บางทีผมแกะมาก็หลุดทั้งอันเลยเป็นแบบนี้นะฮะแล้วเราเวลากินแล้วก็คือแบบ เวลากินเราก็แบบเก็บไว้นะ <laughs> มันเคี่ยงที่มันเก็บไว้ได้แหละเวลาเรากินอ่ะคือมึงดึงออกมา แล้วก็นิ้วใส่เข้าไปแล้วก็ดูด
อ่า
ดูดเสร็จปุ๊บมึงเก็บไว้ <laughs> เคยเก็บไว้ประมาณสองสามวันอ่ะ
เอามากินต่อ
เหม็นเยี่ย
<laughs> นี่มันไม่ใช่รสโค้กนี่
<laughs> ผมให้เจ็ดตัวนี้แดกไม่เคยหมดสักที โอ้โห
ร่ำรวยเงินทองหรือว่ามองปลาเค็มครับ
เล่นรถเมล์แล้วรถเมล์ก็มาอ้วกไปทุกราย
อ่า
ตัวนี้นี่มันชอบขายคู่กับไอ้ช็อกโกแลตลูกบอลตามร้านโชห่วย
ถ้าเป็นในห้างก็จะมีเป็นแบบเป็นกล่องหีบสมบัติเลยนะ
ใช่
อ่า
แต่ในร้านโชห่วยเดี๋ยวนี้เขาชอบชอบแบบเออรวมมาเป็นหลายเหรียญนะมีเหรียญเล็กเหรียญใหญ่เวลาแกะเนี่ยมันสุดเลย
โอ้ถ้าใครมีเล็บอะนะ
เออแล้วแบบแกะทีไรต้องมาแบบเวลาแกะตรงขอบมันอ่ะจะโดนอีกแล้วจะโดนช็อกโกแลตตลอดเลย
ผมว่ากินเสร็จอันนี้ต้องตัดเล็บ
เออใช่ <laughs> แกะทีไรเข้าเลยทุกที
คือไอ้แกะอันแรกอะไม่เป็นไรหรอกแกะตัวบนไม่เป็นไร
ใช่
ตัวล่างเนี่ย
บางทีผมก็เคี้ยวไปทั้งไอ้นี่เลยนะ
ไม่ไหวละอย่างเงี้ยเหรอ
เออแบบเออแบบแล้วก็ดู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 ดเอาอะ
อ่าอ่า
เคี้ยวไปทั้งเปลือกอะอืม
อืมนี่เขาก็แบบมีรอยปั๊มอะไรเหมือนกับข้างนอกเลยนะ
คิดถึงมากนี้ อืม อร่อย
อืม
เทมสิบห้าหรอ
ให้สิบ
อืมไว้สิบละ
มันหวานแบบ
อืมมันหวานหอมใช่ไหม
โคตรหวาน
แต่อันนี้เป็นเป็นแบรนด์ที่แบบ อุ้ยตังหล่นโอเคทุกคนครับวันนี้ก็พามาให้ดูนะนะฮะเป็นแบบสนุกสนุกวันนี้ขำๆคุยๆกันนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นของจากเซเว่นที่ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนก็ยังมีขายจนถึงวันนี้อ่ะโอเคลืมกดไลค์กด subscribe นะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยติดตามพวกเราได้คลิปทุกวันพุธและเสาร์ TikTok Facebook ก็มีแต่ก็เหมือนกันนะไม่ต้องไปตามหรอก <laughs> แต่ TikTok วันนี้ก็แบบมีความแบบจีบๆไปหน่อยฝากติดตามด้วยเออนะวันนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
คนละแบบ
สวัสดีครับ